บ้านคือแปลนแท้แม่ คือแปลนดีแท้ เดบ่ตัด
โอ้เพิ่นมาตัดใหม่ก็บ่ได้อยู่ไปกฐิน เห็นเงินนายกเพิ่นว่าพระองค์
เพิ่นได้เงินเท่าใดล่ะ
ว่าสิประมาณยัง มาออกมาหมู่บ้านก็ยังบ่ทันฮู้ว่า
เพิ่นได้เงินจักบาทแม่
ฮะ
เพิ่นได้เงินจักบาท
ไป
กฐิน
กฐินบาทของนายกบาทขององค์เพิ่นจังเพิ่นว่าอยู่หั่น
สวัสดีครับ ไปไส
ฉีดทุเรียนทุกวันอาทิตย์
ฉีดอะไรทุเรียน ยาอะไรยาพิษหรือเปล่า ฉีดยาอย่างแอมเว่บ่
เออ คนซื้อมาให้
อู้บ้านมันก็งามแท้นี่
สุดยอดสุดยอดว่าเบ็ด
ถ้าสีเหลืองแบบสวย
สวยบ่
ก็สวยแต่บ่เอาน้ำเลือกสีเหลือง <laughs>
เรื่องไปแล้ว
บ้านสีเหลืองบ่มักปานใดมันไขวัด
แต่กิ่งแต่กอแล้ว
ว้าว
สุดยอดเลยเนาะ
ดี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  ฉีดเฮ็ดหยัง
เชื้อรา
กันเชื้อรา มันมีมันซื้อปุ๋ยหยังนี่
ถามเจ้าของเพิ่น
บอกเป็นของแอมเบที่บ้านบ่
เอ็มเอ
อืม เอมันซื้อหยังเอ มันซื้อหยัง นี่เอามาฉีดนี่ เป็นของแอมเบ้บ่
บอ มันเป็นจุลินทรีย์
ชื่อจุลินทรีย์ใช่ไหม
ไตโคโดมามันชื่อไตโคโดมาจุลินทรีย์ไตโคโดมา มันจะช่วยกันเชื้อรา
ต้นมังคุดผมอยู่ไสนี่
พี่
ใส่
พูด งามกว่าหมูเนี่ยนะต้นมังคุด
ใส่ไปตัด
สดชื่น
ไปทางหญ้าออกเอ
น่า
ไปเร็ว <laughs> ไปเอา
ต้นนี้ที่ขึ้นงามกว่าหมู่ต้นอื่นบ่งาม
เครื่องตัดหญ้ามาตัดไป
นี่บ่ตัดหญ้าให้ดีเมื่อเราเห็นบอกแก่ มึงจะหลับหลายต้นมันสิตายบ่แห้ง นี่ต้นนี้ที่มันขึ้นงาม นี่โอเคนี่ตัว เนี่ยต้องเอาใส่ปุ๋ยมาใส่ เอาปุ๋ยมาใส่
ปลูกไว้ไกลกันเลยแม่นบ่นี่
นี่เหลืออันนี้เอาไว้เสริม
อ๋อเสริม
ตัวนี้ไอ้ปุ๋ยจะได้ไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ย จุลินทรีย์ได้
กล้วยน้ำว้าบ่เอ
ไม่ฮะจริงมัน
ม ดแดงนี่มีมดคันไฟมีประโยชน์อยู่บ่นี่ คือหลายแท้ เขาล่มโอ้ย
นี่กำลังแตกยอด
สภาพ
แข็งแรง
นกมันกินข้าวหลายอยู่บ่พี่อ้าย
นกบ่
แม่น
มันจะลงบางหม่องบางหม่อง
โอ้อยู่บ้านนี่ต้องไล่ตลอดเลยเด้อยู่คูปะขาวอยู่ลิน
ไล่บ่ได้แล้วจักมันลงไปไส
เอ๊ะซื้อเลเซอร์มาให้เรา ใส่เลเซอร์ซองเลย
บ่รอด
เสียทุเรียนเมืองสุศรีสะเกษ
สารอาหารบ่พอ
มะพร้าวน้ำหอม
ใบมัน
มีน้ำที่หวานที่สุดในโลก มี
นี่ตัวนี้ก็กำลังแตกยอด
จักต้นเอ
เกือบ30ต้น
หลอดจักต้น
วันแรก วันเสาร์มันนี่ฝนแห้งวันเสาร์เดือนแรกวันอาทิตย์
อ๋อเปลี่ยนมาเป็นฉีดวันอาทิตย์ฉีดวันเสาร์ คุณสมบัติของมันมีประโยชน์
อ๋อ
แล้วบำรุงรากได้ใส่ปุ๋ยอะ
มันแตกยอดกันลองดูอาการมันก่อน ตัวนี้จะขึ้นได้เลย
อืม
ไอ้นี่มันคือบ่ตัดหญ้า
มันมีพิษต่อเฮาอยู่บ่
บ่มันเป็นจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
แม่น
เหมือนพวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจังซี้บ่
แม่นมันเป็นจุลินทรีย์มันไม่มีผล นี่กำลังแตกยอดกำลังงาม
ใส่
นี่ตัวนี้กำลังแตกยอด
โอ้จักอายุจักปี
ได้
<laughs> ทุเรียน
บ่ฮู้นี่ตัวนี้ตัวสิตายนี่ สิตายบ่ฮู้เกิดหยัง
โอ้ยเขาล่มหลายไคแต่ว่าใส่รถเกี่ยว
นี่
นี่บ่
ลูก
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเกาะเองเดี๋ยวเกาะเองตาลาพี่เกาะพี่เกาะพี่เกาะ พี่เกาะเดี๋ยวเกาะเองเดี๋ยวเกาะเองตัวไกลตัวไกล อันนี้โดนแมลงยังไม่ได้ฉีดสารเคมีเลยได้ใส่สารเคมีซ้อยแล้ว
โดนตายไม่ถูกไม่โดนสารหามันบาง หวาน3 ปีไปนี่ก็กินมาหมดมันก็ทอด
กลับนี่บ่ได้
กลับมานี่แหละครับ
มื้ออื่นก็เปิดเรียนเนาะ
แม่นผมต้องขี่ไปโรงเรียนอีกนะ
เอามาการการเนาะ
โอ้
งามถอนหญ้า
กล้วย ก็งามไปนี่ตัวเนาะ
ต้นทุเรียนก็งามถอน
หวาน
อาจจะ ทำลายราก
อัตราส่วนเท่าใดเนี่ย
สองฝา 10 ลิตร
2 ฝา 10 ลิตร 2 ฝาต่อน้ำ10 ลิตร
มีต้นนี้ที่งามกว่าหมู่มีต้นเดียว ที่แตกยอดต้นอื่นบ่ขึ้นเลย
ต้นหยังนี่เอ ต้นหยังนี่
ต้นเงาะ
ของผมต้นมังคุด เป็นหยัง
จะติดเชื้อรา
อ๋อมันสิติดเชื้อรา ถ้าจะเอาปุ๋ยคอกจะต้องเอาไปผ่าน การหมัก จุลินทรีย์ก่อน
ต้องหมักก่อน ต้นนี้งามต้นนี้ ถ้ามันบ่รอดไปเรื่อยๆแม่นบ่โดน
ถ้ามันบ่โดนแมงกินนะ ตัวต้องกำจัดแมงให้ได้
ปลวกกินก่อน
เดี๋ยวให้มันแห้งดินก่อนจังจะให้ พุดอัน ปลูกโพดกล้วย
สิขุดร่องนี่ พูนขึ้นไถทางขึ้นจัง ฝังท่อ หลอดเป็นต้น ซื้อมาเผื่อไว้แล้วอยู่บ้าน 3 ต้น
นี่ ใกล้จะได้กินแล้วล่ะ <laughs> เอาเบิ้ง
ละเนี่ยเทเลย ยกไปทางไหน
สดชื่นประจำนะเพิ่นนี่
<laughs> โอ้ใหญ่เติบอยู่เด้นี่
อืม
แตกดีอยู่ มังคุดที่เอามาฝาก ให้ดูแล เมื่อฝากเอาให้เพิ่นปลูกเลย
ยังยอมมาสุกมือนี่
อื
แม่ว่าเขาเอาขยะมาเทมองนี่บ่แม่ว่า มันหอมขยะที่ดีดีแม่ว่า
อิหยังแม่
คนเอาขยะมาเทว่าสิจุดก็บ่กล้าจุด ยานฮอนแม่ว่า
โอ้ยบ่ได้เลยเด้ครับ
ก็เลยหาแม่อเดก็เลยบ่ได้จุด
อืม
วันนี้มันกลัวกุมหมูได้นี่
อืม
แม่ว่าหอมตัวนี้ละนี่หอมขยะนะ
<laughs> ผมว่ามันอยู่เทิงโพน
หอมขยะอีหลี
ตัวนี้แตกยอดก็ดีกว่าหมูถ้าทุกต้นเป็นจังซี่
ก็สิรอดบ่
สิรอด
โอ้ยต้นเดียวก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ
ต้นเดียวก็กิน
ว่าแต่มันใหญ่
แต่มันใหญ่ต้นเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จล่ะ
โอ้ยให้มันมีหอมเพิ่นว่า ยืนมันว่า
ต้นนี้ก็กำลังแตกยอด
โอ้ยอย่าไปถ่ายเอาแม่เด้อ
เพราะว่า รากมันกำลังเดิน
ถ่ายเอาปลูกใหม่เด้อ
ถ่ายเบิดนั่นล่ะ ถ่ายทั้งคนถ่ายทั้งต้นไม้นั่นล่ะ
โอ้ยแฮบอสินะลาเซียรามะลิม่วงโนผิพลู ถ่ายแต่พลูเสร็จเลย
ต้นกล้วย ต้นนี้คือว่าเกิดตรงนี้
ไปอายงคือใจบัดไหนให้ไอ้โจ เดี๋ยวโดนเตะอเดโนโดสกายโดสกายมาปิดตั้งเจ้าหนูให้เจ้าเองเฮ้ยเลยเฮ้ยเลยโทนโทนผิดตัวไอ้
กล้วยพันธุ์ใดล่ะนั่น
เดี๋ยวสิ่งดีไอ้ค่ะ
กล้วยน้ำว้าบ่เอง
อืม โอ้ยหอมมันสองหอม
โอ้ยผม ให้ ผมฝากเออยู่หวีหนึ่งกล้วยหอม กล้วยหอมเขียว
หอมแบบ
เดี๋ยวให้หมดหน้าฝนก็จังสิใส่ปุ๋ยจังสิจังค่อยมา
ข้าวสารนั่น เพื่อหนึ่งสองเพื่อมีปลูก
ฉีด
หลัง ก็เลยอันนี้มันเอา
อืม
เบี้ยมันมาปลูกมันก็ปลูก
เอาไหมเฮ้ย
แสดงว่าต้มบีดันไม่ให้ไง ฉีดลงดินด้วยฉีดแซงดินนะ
เฮ้ย
ต้นนี้แล้วมันสิรอด ถ้ามันตายแล้วต้อง
ตายแล้วนะ
ตายกับเปลี่ยน
เลี้ยงยังอันนี้เอามาปลูกไว้ที่ต้นหนึ่ง ปึ้งเอาออกไร
บักนาวได้ผลผลิตบ่ครับ
ต้นนี้กำลังจะแตกยอดดิ เอเบน
ใส่ฉีดยาเลย ฉีด แม่เทวดาแม่เทวดา
ก็เลยฝืนบ่
แม่เทวดา
ต้นนี้กำลังจะแตกยอด
ไม่ละยานมันเหี่ยวเพราะว่าน้ำมันหลาย
ฮะ รอด10ต้นนี่ก็สุดยอดละ
เขาเอากระเป๋ามาส่ง
เดี๋ยวเอาอินทผลัมมา ในตัวนายกไง
ก็เอ
ในตัวนายก
น้องให้ปัก
ปีนี้จะเอาอินทผลัมมาปลูกสวนนายก
เอาแบบเพาะเชื้อ
ฟังไม่ได้แม่
เอาแบบเพาะเนื้อเยื่อนะ
บ่มันแพงบ่มีเงินซื้อ
เอามันยังชั่ว
เอาเพาะเมล็ดไว้แล้ว
โอ้ยพอเมล็ดผู้ใดก็พอเบิดละเขาก็ยังเต็มอยู่ แปลกะเพราที่ล่ะบักหลาย
เอาเพาะไว้อยู่บ้านเฮาเด้
สาธิตการ สอยมะพร้าว น้ำหอมจากต้น คุณครูสุภกฤษ โรงเรียนรือ สิได้กินเอาในหนึ่งลูก เอาเจ้าคือบ่ผ่าเบิ่งก่อนเฮ้ย ผ่าก่อน
บ่ผ่าดอก แก่นิดหน่อย
<laughs> ได้แล้วบ่ครับ สาม
ตัวนี้อาจจะอ่อน
โอ้ ทุเรียนหักเลยบ่คุ้ม
พอละ
เล็กหน่วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน่วย นี่ตัวนี้กำลังแตก แสดงว่าทุเรียนกำลังแตกยอด ใส่ปุ๋ย
เขาว่าบ่
ดูรากเรา มันกำลัง รากกำลังเดิน มันแตกยอด แสดงว่ารากมันกำลังเดิน หญ้า เอาหยังมาใส่
หอบเอา
แกง
เป็นมะพร้าวน้ำหอมที่มีรสชาติหวานหอม หวานเหมือนใส่น้ำตาล 1 กิโล หอมเหมือนมะพร้าว โอ้ อินทผลัม กินสดหรือกินหยังนี่
มามันใหญ่สำใด ทำนี่
มันแล้วแต่พันธุ์เดะครับ
มันหวานอยู่บ่
มันก็แล้วแต่ หมายความว่า
พากันมาจากวารินเลยบ่นี่
มาจากอุบล
อุบลเลยเนาะ
ครับ
ว่างสองสามมื้อพุ่นเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์บ่ว่าง ศุกร์มีกิจกรรม
อืม
เสาร์ก็ไปกฐิน
อืม
ว่างมื้อนี้ล่ะ ว่างก็ได้มานี่
อืม อยู่นี่ก็นี่บ้านอะไรเนี่ยทอดมื้ออื่นวัดนี่
กฐินบ่
กิน
บ้านอาระ
ถ้าแดดแรงๆเนี่ย
อืมอืมอืม
ช่วงแดดแรงๆ ช่วงนี้ท่านอากาศนะ ถ้าบนแดดแรงๆไปแดดแรงๆช่วงนี้จะต้องได้ไอ้เขาชื้นปุ๊บเนี่ยไอ้ชอบปอบลวกทุกอัน
เออ ช่วงแดดๆอยู่
โค้งไง ถ้าไม่ใช่แดด
งามเนาะ ตารักแรง
ตัวนี้วันที่3ตัวนั้นวันที่6
ห่างกัน3 มื้อ
3 มื้อ
คนละพันธุ์บ่ คืองามแท้ โอ้ แบบสวย ติบ่อาเดมา
งูเห่าเลย
เอางัวโตบ่เลยบ่
โทนตัวเขา
อ๋อ เศรษฐีตัวนี้
ถ้าเป็นที่ไอ้ไปก็ได้ก็
ครับ
ตกมือ
เขาไม่ได้ไปนี่งามพวกปีกาย ปีกายเขา
อืม มันบ่ทันท้อง
ตัวนี้มันขาวมันตัวนี้ก็ขอตัวนี้
อืม อันนี้มันหนักกว่าไง
ตัวนี้มันตอนมันหน่อยมันตัวนี้มันคือมันถึงมันหวาน
อืม นึกว่ามันบ่ทันเป็นแบบ เม็ดมันบ่ทันโน้ม
เออตัวนี้มัน แต่อันนี้ปีนี้คนใส่ก็ขอมือปีกายก็ใส่บันนี้บันหายบันหายมันโลงแห้งเลย
อืม
ปีนี้เพิ่นก็ใส่เพิ่นว่าผูกใส่เอาไว้ เกี่ยวรวดเร็วเลย ตอนนี้ก็เกี่ยวของแม่น้องพัด แม่น้องพัดก็ใส่คือกัน มะลิคือกัน ฝนบ่ตกมันก็หกแน่เลย คนก็จกอยู่ แต่ว่าเด้สูบน้ำข้างนี้ใส่ แต่ว่าเด้ก็เอาโคกปุ๋ยงัว ขี้งัวมาใส่ ขี้งัวก็ลงไป
อืม โอ้ ถ่ากินข้าวหอมมะลิเด้อซั้น
แต่ว่าทางนี้มันออกเป็นสองตาเลย มันบ่เป็นหยังเลยตอนนี้ แล้วก็
ข้าวหอม
พริกแห้งเลยก็สูง สูงส่ำนี้
สาที่เราสูบอยู่พู้นเนาะ
เพราะว่าสูงนำเขียวนำ เพราะว่าตายแก่อีผิงใส่เดียวนี่ ก็ไปตามหมู แต่ฮวงมันใหญ่เลย ปีนั้นขนาดว่ามีน้ำอุดมสมบูรณ์ก็ยังฮวงบ่เท่านี้เลยปีนี้ฮวงบักใหญ่เลย
ครับ งามอีหลีเนาะ
อืม